สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้เรามารีวิวกัน กับ รถยามาฮ่าครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 8 มีนาคม 2565 เป็นเวลาเมืองไทยก็ 11:40 น.ครับ ก็ วันนี้เป็นรถ Spark 135 รุ่นคาบูครัชออโต้ครับของคุณอ้นหนองชุมแสง ครับอยู่จังหวัดเพชรบุรีคันนี้ส่งมาจากเพชรบุรีครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดเสร็จแล้วครับอัปเกรด แล้วก็ปรับสภาพซ่อมเครื่องยนต์เปลี่ยนอะไหล่ครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ มาคันนี้มาได้ทำ อัปเกรดเป็นลูก 60 นะฮะเสื้อลูก 60 เซรามิก น้ำลึกหัวเพชรนะครับแล้วก็มี ล้วงควัก เบ้าขยายวาล์วนะครับ คือขยาย port ID และไอเสียด้วยมือนะครับไม่ต้องไป ขยายโลกึงครับทำแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแคมใช้แคมของ 2ND สปริงวาล์วแต่ง ครับมีพ่วงกล่องครับ พ่วงกล่องเปิดเพิ่มรอบ 5VV นะครับแล้วก็มี คาบูวางคาบู N Pro กองเปลือย นะครับ แล้วก็ทำกองกันน้ำ ครับเปลี่ยนระบบใหม่หมดครับแล้วเช็คตรวจระบบไฟเกียร์ที่ขาดก็ทำให้นะครับนี่มี set up โช้คหน้าใหม่โช้คมานิ่มเกินไปนะครับ set up โช้คหน้าใหม่แบบเปลี่ยนน้ำมันให้ใหม่แล้วก็มีล้างซ่อม เปลี่ยนเบรกหน้านะครับ ใช้ของแบนดิกนะครับ และปั๊มเบรกบนก็มีทำการซ่อมบำรุงให้ นะครับ ซ่อมบำรุงปั๊มบน ที่มาเวลาบีบแล้วมันไม่คืนตอนนี้คืนดีแล้วครับ นะครับเด้งแล้วครับ ไฟเบรกจะค้างของเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทำให้หมดนะครับ ทำมีเปลี่ยนพวก ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ปั๊มเสียนะครับ เปลี่ยนยกชุดหมดเลยไม่ใช่ยกทั้งชุดนะเปลี่ยนอะไรยกชุดครับ แล้วมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์คันนี้ เจ้าของต้องการให้เป็น 1436 ก็ได้ครับอัตราทดใกล้เคียงกันกับ 1539 ใกล้เคียงกันครับก็เลยจัดให้โซ่ข้อหนานะครับโซ่ข้อหนาตอนนี้ก็ได้แล้วคันเกียร์มา ต่ำเกินไปข้างหน้าเนี่ยนะครับจะต้องอยู่ในรูนะครับตัวหน้านี่ต่ำเกินไปให้เสมอรู mark ตัวนี้นะครับแล้วก็จะพอดีนี่คือ standard ครับ พวกป้ายติดเกียร์มาก็ปรับให้ใหม่ครับมีพ่นสีเหล็กท้ายนี่ให้ใหม่ ครับสีบอลถลอกปอกเปลือกไม่สวยก็เลยพ่นสีให้ตกแต่งให้ครับ ปลายแฮนด์พ่นสีให้ใหม่ครับทำสีใหม่แล้วเปลี่ยนปลอกแฮนด์ซ้ายขวาเปลี่ยนหมดเลยครับสวยใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่เลยครับตอนนี้ ครับเครื่องดีครับ พวกสีถลอกอะไรนิดๆหน่อยๆก็เก็บงานให้นะครับ ถ้อยเสียพ่นสีกันความร้อนให้นะครับมาถลอกขึ้นสนิมนะครับเข้าทำมาแล้วครับ ก็พ่นสีให้ใหม่สวยแล้วครับสีกันความร้อนครับ ก็ตอนนี้ก็ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ครับสวิตช์ไฟก็มีนะครับ ปิดเปิด ครับนี่ครับ เจ้าของก็ต่อมาแล้วครับแต่ว่าต่อผิดไปตัดสายดินเฉยๆไม่ได้ครับต้องตัดสายอีกเส้นหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัดต่อทำให้ใหม่หมดสายไฟนะครับทำใหม่ครับคันนี้มีโช้คด้วยนะครับต่อโช้คด้วยเอ็นโปแต่ว่าต่อสายโช้คให้ครับ ครับนี่ครับเอ็นโปเร่งดีครับ พันมือครับติดมือเลยครับ ครับกับลูก60เสถียรกันดีมากครับ คาบูเอ็นโปแท้เบิกศูนย์นะครับเบิกศูนย์ของแท้มาเลยครับพร้อมกับคอไอดีก็เป็นคอดำพิเศษครับแต่งให้หมด กองดอกเห็ดกองสแตนเลสครับสามารถล้างได้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งเจ้าของให้มารับไปครับของคุณอ้น หนองชุมแสงจังหวัดเพชรบุรีแก่งกระจานครับเป็นรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ครับรถเพชรบุรี ครับก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ พร้อมใช้เมื่อวานไปลองขับแล้วครับขับดีครับคงจะให้เจ้าของไป run-in ครับส่วนน้ำมันเครื่องที่ใช้อยู่ก็ใช้เอเดมิสึนะครับใช้เดมิสึ เป็นน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น ครับก็เป็นสปอนเซอร์ให้เจ้ากล้องครับ ก็ นำมาใช้ก็ดีครับใช้ดีครับผมเองเขาใช้อยู่ครับ ครับเสียงดีครับ ครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับรถ Spark 135 คาบูครัชออโต้ของคุณอ้นหนองชุมแสงเพชรบุรีเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับ